สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระศุกร์นั่นเองค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์จะมีการทำการโยกย้ายนะคะ ในวันที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูค่ะ และการโยกย้ายครั้งนี้เป็นการโคจรแบบผิดปกติ เป็นการโคจรวิปริตนั่นเองนะคะ ย่อมส่งผลกระทบต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะ คิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะคะ หรือถ้าท่านใดยังไม่เช็คหรือยังไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก เมษายน จนถึง สิบห้า พฤษภาคม สามารถรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่ะ ดาวพระศุกร์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ของคุณนะคะ ในจังหวะนี้แน่นอนว่าชาวลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้ดีค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับรายจ่ายจุกจิก รายจ่ายที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ นึกไม่ถึงว่ามันจะต้องจ่าย หรืออาจจะมีการจ่ายเงินไปกับเรื่องที่มันไร้สาระจ่ายเงินโดยใช้เหตุอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบต้องวางแผนการเงินของตัวเองให้ดี ถ้ามีแผนสำรองทางการเงินก็จะดีมากๆเลยนะ รวมถึงชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลข งานบัญชี งานธนาคารต่างๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ตกหล่นในเรื่องของตัวเลขผิดพลาดในเรื่องของการสรุปยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนค้าขาย คนทำธุรกิจนะคะ มีลูกน้องบริวารที่เขาทำบัญชีให้กับคุณ ก็อาจจะทำบัญชีผิดพลาดได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ ดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วย ปัตตนิหมายถึงคนรัก คู่รัก คู่สัญญา คู่ค้า คู่ partner นะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณจะร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับใครในช่วงนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบให้น่าให้มากเลยนะคะ มีโอกาสที่คุณจะเสียผลประโยชน์ มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกง ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีเมษห้ามลงทุนกับใคร ห้ามร่วมกับใครไม่ใช่นะคะ เพียงแต่คุณจะกระทำอะไร ต้องเพิ่มความรอบคอบให้ดีค่ะ เอกสารหลักฐานพยานต้องพร้อมต้องครบนะคะ ก็จะสามารถที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่ในขั้นที่ทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาจุกจิกใจมีเรื่องราวอึดอัดใจ ความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยในช่วงนี้ที่ดาวพระศุกร์โคจรถอยหลังต้องบอกว่ากลับกลายเป็นว่าคุณจะได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ คุณจะได้ย้อนกลับไปสู่เรื่องราวในอดีตเรื่องราวที่มันมีความสุขเรื่องราวที่เข้าอกเข้าใจกันค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ทะเลาะมีเกณฑ์ได้เคลียร์กัน มีเกณฑ์ได้เข้าใจกันมากขึ้น ส่วนท่านใดที่มีคู่มีคนรักแต่อยู่ในช่วงที่ความรักความสัมพันธ์ดี จังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรถอยหลังอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันค่ะ อาจจะมีเกณฑ์มีปัญหาจุกจิกใจเข้ามา ทำให้คุณทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือมีความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ และชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ทำการค้าการขายระมัดระวังการโอนเงินผิด ทอนเงินผิด ตัวเลขตกหล่น โอนเงินให้กับดีลเลอร์ผิด ลูกค้าโอนเงินมาให้คุณผิดยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องระมัดระวังและเพิ่มความรอบคอบให้ดีนะคะ ใครที่เป็นสายช้อปปิ้งนะ ชาวลัคนาราศีเมษคุณอาจจะได้ของที่มีตำหนิเข้ามาค่ะ นะ ต้องดูให้ดีด้วยเวลาช้อปปิ้งผ่านทางออนไลน์เราไม่ได้จับผลิตภัณฑ์ เราไม่ได้เห็นสินค้าเลย เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบในเรื่องนี้ให้มากเลยนะคะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ